แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็นำข่าวมาให้ ได้ฟังกันนะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวหญิงสาวคนหนึ่งออกจากบ้าน พบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางเลน จังหวัดนครปฐมรับแจ้งมีคนสูญหายบริเวณท่าน้ำวัดเกษมสุริยำนาถจึงประสานมูลนิธิ และนำกำลังไปที่เกิดเหตุในตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ในที่เกิดเหตุนายเสาแก้วคงปัน อายุ หกสิบเอ็ด ปี อาชีพค้าขายในตลาดนัด อยู่ที่ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เป็นพ่อของหญิงสาวที่สูญหาย จากการสอบถามเบื้องต้น ได้บอกกับ เจ้าหน้าที่ว่าตามหาลูกสาวที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามจากเพื่อนของลูกสาว ก็ทราบว่ามาทำบุญแถววัดลำพญาและวัดเกษมสุริยำนาถจนกระทั่งมาพบรถยนต์ของลูกสาว จอดอยู่ที่โรงรถของโรงเรียนวัดเกษมสุริยำนาถ ต่อมาเจ้าหน้าที่ในชุดประดาน้ำก็ดำลงไปใน แม่น้ำท่าจีน บริเวณท่าน้ำของวัดเกษมสุริยำนาถ จนกระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาชาวบางเลนคนหนึ่งมีอาชีพหาปลาพายเรือ ออกมาพบร่างเป็นหญิงในสภาพคว่ำหน้า ลอยติดอยู่กับกอผักตบชวาบริเวณท่าน้ำ สนามฟุตบอลโรงเรียนวัดเกษมห่างจากท่าน้ำที่รถจอดอยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตร พ่อแม่ของญาติที่มาเฝ้ารอดูค้นหาเมื่อเห็นศพก็ถึงกับร้องไห้ระงม ทราบชื่อของผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุจิตราคงปานอายุ สามสิบหก ปี อยู่ไทรน้อย นนทบุรี เป็นพนักงานเอกชนแห่งหนึ่งในย่านบางบัวทอง นนทบุรี จากการสอบถามบิดาของผู้เสียชีวิตพบว่าลูกสาวได้ออกไป ทำบุญที่วัดจนกระทั่งสองทุ่มก็ติดต่อไม่ได้ ลูกสาวมาปล่อยปลาที่ท่าน้ำวัดเกษมสุริยำนาถมาเป็นครั้งแรกและเพื่อนของลูกสาวโทรมาตาม เมื่อตอนหกโมงเย็นแต่ก็โทรไม่ติด เพื่อนของลูกสาวจึงได้โทรมาหาตนให้ช่วยตามหาลูกสาว จากนั้นตนจึงได้เดินทางมาที่วัดลำพญาช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่พบ จึงตัดสินใจเดินทางมาที่วัดเกษมก็พบรถของลูกสาว และเมื่อดูที่กล้องวงจรปิด ก็พบว่าลูกสาวหิ้วถุงปลาลงจากรถเพื่อเอาไปปล่อยในท่าน้ำของวัดแล้วก็ไม่เห็นกลับขึ้นไปอีกเลย เมื่อได้ช่วยกันตามหาในแม่น้ำจนพบศพ ลอยอยู่ริมตลิ่งติดกอ ผักตบชวาถัดจากท่าน้ำของวัดจึงได้นำร่างขึ้นฝั่ง จากข่าวนี้นะคะ การเสียชีวิตของ หญิงสาวรายนี้นะคะ ก็เหมือนก้อย เหมือนคุณก้อยนะคะที่เอ่อเป็นเหยื่อของฆาตกรแอมไซยาไนด์นะคะ ที่ในขณะ ปล่อยปลาก็เป็นลมล้มฟุบหมดสติแล้วก็เสียชีวิตเลยค่ะ ก็คนนี้ก็มีลักษณะอาการที่ เสียชีวิตโดยกระทันหันนะคะ มีกุ๊กกิ้งก็อยากจะฝากอีกค่ะว่าอยากให้ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะว่ามีสารพิษในร่างกายหรือเปล่านะคะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จบคลิปลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย